ดำเลย
ไม่ เขียวไม่
เวลา control จ่ายมาปั๊บเนี่ย มัน spark ตรงนี้เลยเนี่ยรอย spark แล้วก็ spark ตรงเนี้ย หมายความว่าเนี่ยไอตัว connect ตัวนี้น่ะ น่าจะถึงกันฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ยทำให้ลง ground เวลา control จ่าย เดี๋ยวจะแกะดูนะ แกะตัวนี้ก่อนก็ได้อะ พี่ซีมีไขควงอีกตัวนึงปะ เนี่ย อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยตามไม่ทันนะเนี่ย เดี๋ยวจะแกะดู พลาสติกตัวเนี้ยมันจะถึงกันเนี่ย ถ้าไม่สังเกตดีๆนะ ถ้าคนไม่สังเกตนะ เอาออกก็ได้นะ ปึ๊บนี่ถึงกันนะ ตัวเนี้ย ฝั่งเนี้ยน่าจะถึงกันนะ เนี่ยไหมเนี่ย เดี๋ยวจะถอดตัวนี้นะ ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ป่ะ
ครับ
เราจะดูว่ามันถึงกันยังไง เนี่ย เหมือนตัวนี้มันชนกันเนี่ย เวลาคอมจ่ายมาเนี่ย แกะนี่ดูอีก มาตรงนี้เลยพี่ทีไม่ถนัดเลย ที่จะแกะดู
ชัดเจนเลย
มันถึงกันใช่ป่ะ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ออกก่อน ปึ๊บ มันถึงกันได้ไงนะ เหมือนชนวนมันถึงกันนะ ถ้าอย่างนี้นะ